น้องยินมาซื้อหยังอีล่ะ พี่อายพามาซื้อหยังล่ะ ป้าสิซื้อหยัง แม่สิซื้อให้กินไหม สิเอาหยัง ป้าไปกินไอศกรีมนำยายเติมป้า <laughs> อายมาซื้อลูกชิ้นแม่ออบตัวนี้แม่ ทันทีได้ไปเปลี่ยนชุดแล้วอีล่ะ <laughs> ลูกข่อยทันทีได้ไปเปลี่ยนชุดแล้วเนาะ จักบาทล่ะนะ ยืมจ่ายให้ก็ได้นั่นน่ะ เอาจักบาทนั่น <laughs> โอ้ ลูกค้าประจำ โอ้ย เปลี่ยนชุดแล้วพี่น้องเอ้ย สิซื้อตำบักหุ่งพร้อมติล่ะ ซื้อตำบักหุ่งพร้อมลูกข่อย สิเมียกินตำบักหุ่งแล้วบ่อีล่ะ จ้า ไปกินตำบักหุ่งเด้อเด้อล่ะเด้อ ลูกข่อยมาซื้อตำบักหุ่ง เอาให้น้องถ่ายนำ <laughs> จ้า อุ้ย ขอบคุณมากเด้อล่ะเด้อ อายแม่ แม่ถ่ายรูปนำไงล่ะ จ้า <laughs> อย่าเข้ากล้องนำเบียร์ว่าซั่นไป สิพากันเมียแล้ว คือตำบักหุ่งเรา จ้า ขอบคุณมากอีหล่ะ เปลี่ยนชุดแล้วเรา ขี่รถหยังมาล่ะล่ะ เออ วางรถได้ล่ะเด้อ พาน้องมาซื้อขนมว่าซั่น อุ้ย ซื้อตำบักหุ่ง ซื้อลูกชิ้นติล่ะ เอ๊ะ <laughs> ไปหั่นนี่ สิไปแล้ว พุ้นขี่รถมอเตอร์ไซค์มา โอ้ย โพดเนาะ ลูกไปก็ได้ ไปอีหล่าไป แม่ก็สิเมีย น้องยินมาซื้อหยังอีหล่ะ พี่อายพามาซื้อหยังล่ะ ป้าสิซื้อหยัง แม่สิซื้อให้กินไหม สิเอาหยัง ป้าไปกินไอศกรีมนำยายเติมป้า <laughs> อายมาซื้อลูกชิ้นแม่ออบตัวนี้แม่ ทันทีได้ไปเปลี่ยนชุดแล้วอีหล่ะ <laughs> ลูกข่อยทันทีได้ไปเปลี่ยนชุดแล้วเนาะ จักบาทล่ะนะ ยืมจ่ายให้ก็ได้นั่นน่ะ เอาจักบาทนั่น <laughs> โอ้ ลูกค้าประจำ โอ้ย เปลี่ยนชุดแล้วพี่น้องเอ้ย สิซื้อตำบักหุ่งพร้อมติล่ะ ซื้อตำบักหุ่งพร้อมลูกข่อย สิเมียกินตำบักหุ่งแล้วบ่อีหล่ะ จ้า ไปกินตำบักหุ่งเด้อเด้อล่ะเด้อ ลูกข่อยมาซื้อตำบักหุ่ง เอาให้น้องถ่ายนำ <laughs> จ้า อุ้ย ขอบคุณมากเด้อล่ะเด้อ อายแม่ แม่ถ่ายรูปนำไงล่ะ จ้า <laughs> อย่าเข้ากล้องนำเบียร์ว่าซั่นไป สิพากันเมียแล้ว คือตำบักหุ่งเรา จ้า ขอบคุณมากอีหล่ะ เปลี่ยนชุดแล้วเรา ขี่รถหยังมาล่ะ